สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBear กันด้วยนะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม Survival on Raft อีกเช่นเคย และในคลิปนี้นะคะหวายไม่ได้จะพาทุกคนนะคะ ไปสำรวจเกาะแต่อย่างใดนะ แต่ว่าหวายนะคะ จะมาสอนวิธีการใช้เตาเผากับทำน้ำดื่มกันค่ะ ซึ่งหวายเชื่อว่าผู้ที่เริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้วิธีการใช้เตาเผากับทำน้ำดื่มนะ โอเค ไม่เป็นไรในคลิปนี้นะคะหวายจะมาสอนวิธีการทำให้ดูกันนะ ซึ่งอย่างแรกเลยให้เราทำการ craft เตาเผาขึ้นมาก่อน นี่เตาเผานะคะ นี่ทำการ craft เลย ตั้งไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหมนี่ ตรงนี้แล้วกัน นี่ปุ๊บอ่าเรียบร้อยค่ะ เตาเผาของเรา ซึ่งเตานี้นะคะเราจะสามารถเอ่อย่างปลาได้ทั้งหมด หนึ่ง ตัวนะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำปลาที่เราได้มานะคะ หรือว่าพืชผักที่เราได้มานะคะ จับไปย่างได้เลย โอเค เดี๋ยวหวายหยิบเนื้อกันมาย่างนะ นี่ โอเค แล้วก็นำเจ้าหมูเนี่ยไปย่างเลยนะ นี่ ให้เรานำเนื้อหมูนะคะ ไปใส่บนเตาได้เลยฟึบอ่าจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการใส่ฟืน โดยให้เรานะคะ หยิบกองไม้มาใส่ในช่องนี้ปึ๊บอ่าจากนั้นก็เล็งไปที่เตาเผาแล้วก็กดได้เลยฟึบอ่านี่ค่ะทุกคน นี่ แล้วเราก็รอสักครู่นะคะ จนกว่าเออเนื้อหมูจะสุกนะ แต่ระหว่างนั้นขอช้อปปิ้งก่อน ไหนพ่อค้าอยู่ไหนเนี่ยพ่อค้าโบกมือก่อน รอบนี้จะมีของอะไรมาให้เราซื้อบ้างเนี่ย นี่จอนะครับพี่ สวัสดีครับลุงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ รอบนี้มีอะไรมาขายบ้างเนี่ย สวัสดีเจ้าหนูเชิญเลือกซื้อได้ตามสบายเลยนะ รอบนี้เนี่ยวัตถุดิบแน่นๆเลยไหนมาดูซิว่าลุงมีอะไรขึ้นราคามั่ง อ๋อมี scrap มี seaweed แล้วก็มีเศษผ้านะ เดี๋ยวเราไปดูใน คลังเซลล์ของเราดีกว่าว่ามีเศษผ้ามี scrap เยอะไหมนะ ไหนเนี่ย รอบนี้เรามีเศษผ้าเยอะมาก เอ้ยหวายขอออกทะเลนิดนึงนะทุกคน หวายขอเอาเศษผ้าเนี่ยไปขายก่อนนะ ช่วงนี้ต้องหาเงินหน่อยนะ นี่หยิบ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  นี่ทำการขายเลย ฟึบฟึบฟึบ sell เรียบร้อย มาดูกันสิว่าลุงเอาอะไรมาขายบ้างนะ นี่มีรูปปืน นี่อะไรเนี่ย console console อะไรสักอย่าง อันนี้เป็น door metal โอ้ประตูเหล็กเปล่าเนี่ยปึ๊บ อ๋อ ประตูไม้ โอ้อันนี้เป็นไฟฉายขายเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันบาท เอาดีไหมนะ เอาดีกว่า <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ ถังดับเพลิงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเอ่อ umbrella แล้วก็เป็นเอ่อเครื่องปรินเตอร์นะ โอเค เสื้อผ้าเท่าไหร่เนี่ยแพงเหมือนเดิม สองหมื่น บาท เรียบร้อยลุงเจอกันใหม่ในคราวหน้านะ บ๊ายบาย ฮึบ ลุงยังคงซิ่งเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่น้องหมูของเราทำการสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่าเพิ่งหยิบนะทุกคน เราสามารถใช้ประโยชน์จากน้องได้อีกนะ ให้เราทำการ craft แก้วน้ำขึ้นมา นี่ craft เลยปุ๊บอ่าจากนั้นนะคะก็ให้เราทำการถือแก้วน้ำแล้วก็กดไปที่เตาได้เลยฟึบอ่ จะสังเกตได้ว่าเราได้เออน้ำมันมานะทุกคน เจ้าน้ำมันตรงนี้นะคะ เราสามารถเอาไปจุดคบเพลิงได้นะ นี่เดี๋ยวหวายจะลองจุดให้ดูเลยนี่ จุดตรงนี้ละกัน ชุบอ่าเรียบร้อยเท่านี้นะคะ แพของเราก็จะสว่างไสวแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หยิบน้องหมูเนี่ยมากินได้เลยนะ แต่ตอนนี้ค่าความหิวหวายเต็มนะ เลยกินไม่ได้ ต่อไปค่ะวิธีการทำน้ำดื่ม อย่างแรกเลยให้เราทำการ craft เครื่องทำน้ำดื่มก่อน นี่ทำการ craft เลย นี่เล็งก่อน ฮึบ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 ปึ้งอ่าเรียบร้อย ต่อไปนะคะก็ให้เราทำการ craft ถังน้ำขึ้นมาเลย นี่กดไปที่ตรงนี้นี่นะคะถังน้ำฟึบอ่าจากนั้นนะคะก็ลากถังน้ำมาตรงช่องได้เลยนะ นี่ฟึบอ่า จากนั้นนะคะก็ให้เราหยิบถังน้ำแล้วก็ตักไปที่น้ำทะเลได้เลยเฮ้ยฮึบอืมหนักจัง โอเค จากนั้นนะคะก็ให้เรานำน้ำที่เราตักนะคะ ไปใส่ในเครื่องได้เลย นี่ฟึบอ่า ต่อไปนะคะก็ให้เรานำแก้วน้ำเนี่ยไปใส่ในเครื่องด้วยนะฟึบ และอย่างสุดท้ายให้เราทำการใส่ฟืนลงไปได้เลยฟึบอ่าเท่านี้นะทุกคน เราก็รอสักครู่นะคะ จนกว่าน้ำนะคะจะสุก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พอน้ำสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้เราหยิบน้ำมาดื่มกินได้เลย นี่ อืมสดชื่น จริงๆ เจ้าเครื่องทำน้ำแล้วก็ที่ย่างปลานะคะ มีอีกแบบหนึ่งด้วยนะ นี่ เดี๋ยวหวาจะพามาดู อันนี้จะเป็นเตาเผาขนาดใหญ่นะทุกคน ซึ่งเตาเผาเนี้ยเนี่ยเราสามารถย่างได้ทั้งหมดสามตัวนะ นี่เดี๋ยวหวาจะย่างให้ดูนะ นี่นำเนื้อฉลามมา นี่ฟึบฟึบฟึบอ่า นี่ ซึ่งเราจะต้องทำการใส่ฟืนเยอะสักหน่อยนะทุกคนอ๋อเดี๋ยวหวาจะพามาดูเครื่องนี้ด้วย คือเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นแท้งน้ำ หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือเป็นแท้งน้ำจริงๆนะทุกคนสำหรับใครที่เออขี้เกียจเออคอยมาต้มน้ำเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เราทำการเออนำน้ำที่ต้มเสร็จเนี่ยไปใส่เจ้าเครื่องตัวนี้ก็ได้นะ พอเวลาเราจะกินเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเอาแก้วน้ำไปวางเลยนี่แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ดื่มกินได้ปกตินะทุกคน ส่วนอีกเครื่องนึงนะคะ จะเป็นเครื่องกรองน้ำฝนนะทุกคน ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยหวายชอบมากนะทุกคนเดี๋ยวหวายจะพาไปดูนะ นี่ฮึบ ฮึบอ่านี่นะคะ เครื่องกรองน้ำฝน ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันสะดวกสบายที่สุดสำหรับเกมนี้แหละ ก็หน้าที่ของมันนะคะ ก็ให้เราทำการคราฟเจ้าเครื่องกรองน้ำฝนเนี่ยไปตั้งบริเวณที่เออคิดว่าน้ำนะคะจะสามารถลงมาได้นะ ทุกครั้งที่ฝนตกนะคะ เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะทำการกรองน้ำฝนให้เราได้ดื่มกินกันนะ ซึ่งอันเนี้ยมันแห้งไปแล้วใช่ไหม เพราะหวายเออกินไปแล้วนะ เดี๋ยวหวายนี่นี่ถ้าเกิดมันเต็มนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนี่แล้วก็หยิบแล้วก็กินได้เลย อืมสดชื่น โอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากให้หวายสอนวิธีการทำอะไรนะคะ หรืออยากให้หวายเล่นเกมอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหวายกันได้เลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้หวายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย